ส่วนข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับพระมะตูมเตชินด้วยค่ะหลังจากที่บวชนะคะเราก็ได้ไปศึกษาพระธรรมที่วัดป่าในจังหวัดเชียงรายนะคะก็ซาบซึ้งในหลักพระธรรมจนล่าสุดค่ะท่านเลยตัดสินใจนะคะเลื่อนการสึกออกไปค่ะ หลังเข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมาและเดินทางขึ้นเหนือธุดงค์ไปที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเพื่อปฏิบัติภาวนาจิตให้เกิดสมาธิปิดวาจาละเว้นทางโลกจนกว่าจะออกจากการภาวนาสมาธิเช้าวันนี้ค่ะพระมะตูมได้โพสต์ IG ส่วนตัวว่าออกจากการภาวนาสมาธิแล้วและแจ้งเปลี่ยนกำหนดการสึกจากกลางเดือนมกราคมเป็นสิ้นเดือนมกราคมนี้ทั้งนี้ค่ะพระมะตูมก็ได้แบ่งปันธรรมะที่ได้ปฏิบัติบอกว่าเกือบร่วมสัปดาห์ที่ธุดงค์ที่เชียงของเพื่อฝึกภาวนาจิตให้เกิดสมาธิเมื่อก่อนคิดเสมอว่าการฝึกสมาธินั้นมีไว้เพื่อตัดเรื่องทางโลกเพื่อให้เราพ้นทุกข์แต่วันนี้ได้คำตอบแล้วว่าสมาธินั้นไม่ได้มีไว้เพื่อหลีกหนีแต่กลับให้เข้าใจกลไกของโลกมากยิ่งขึ้นโดยพระมะตูมค่ะยังต้องการศึกษาพระธรรมคำสอนเพิ่มจึงขอแจ้งเลื่อนวันสึกและขอกลับมาใช้พื้นที่โซเชียลแชร์เรื่องราวที่เป็นกุศลเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแด่ผู้อ่านทุกท่านก็สิบสตาร์บันเทิงต้องขออนุโมทนาบุญกับพระมะตูมในครั้งนี้ด้วยค่ะ